ครับวันนี้ผม jam aromdee นะครับ ก็เดินสวนครับวันนี้ แต่เช้าเลยวันที่เจ็ดวันที่เจ็ดมกราแล้วเนาะก็ฉลองปีใหม่กันไปเรียบร้อยเนาะ เช้าวันนี้ก็มาเดินสำรวจกล้วยตานีครับ ว่าเห็นใบมันมีเยอะแล้วใบมันตัดได้แล้ว ครับนี่ใบกล้วยตานีนะฮะ นี่ใบกล้วยตานีใบกล้วยตานีเพราะฉะนั้นมันตัดได้บ้างแล้วเราก็วันนี้มาจัดการลุยๆซะ ก็โลห้าสิบบาทครับขายอยู่ ไม่รวมส่ง ครับก็ตัดขายได้เรื่อยๆทีผมก็จะจำกัดนะครับทีละห้าโลห้าโลเท่านั้นนะครับเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลา ก็เลือกเอาใบที่มันใหญ่ๆสวยๆไม่แตกขายให้ลูกค้านะครับนี่กล้วยตานี ถามว่าขายได้ไหมขายได้ครับแต่มันหมดไปทีนึงละพอมันหมดมันออกไปทันเราก็หยุดขาย แต่ตอนนี้พอเลี้ยงให้มันโตมันก็ตัดได้แล้วนะกล้วยตานีตอนนี้ ตัดใบนะครับตัดใบเห็นไหมฮะ โลห้าสิบบาทครับวันนี้ก็ห้าโลน่าจะได้อยู่ <laughs> มีน้อยครับมีไม่เยอะมีสัก ไม่รู้ถึงสามสิบกอเปล่า ก็เลยต้องตัดไปหยุดไปขายขายหยุดหยุดครับเพราะว่ามันมีน้อยไม่ได้เลี้ยงไม่ได้ทำไว้เยอะ ก็คือเราเราเน้นขายรายย่อยไง ไม่ได้เน้นขายส่งว่าจะต้องทีละร้อยโลห้าสิบโลอย่างนั้น ครับอันนี้ก็เป็นกล้วยตานีของสวนเรานะฮะถามว่าปลูกกระปนกับกล้วยน้ำว้าได้ไหมได้ครับแต่ว่าต้องคอยดู คอยดูว่าถ้ามันตั้งใบถงเต็มออกปลีปุ๊บโค่นเลย ครับอย่าให้มันออกปลีเท่านั้นเองครับผมอยู่กับกล้วยตานีอยู่กับกล้วยน้ำว้าได้เพราะฉะนั้นการปลูกกล้วยตานีในสวนกล้วยน้ำว้าคือต้องหมั่นเดินตรวจนะครับอย่าให้มันคือถ้ามันตั้งตั้งปลีจะออกแล้วอย่างเงี้ยสมมติไม่มีมั้งผมผมตัดเลย นะฮะถ้ามันตั้งปลีจะออกปุ๊บผมก็ตัดทิ้งตัดทิ้งเนี่ยฮะอย่างเงี้ยตัดทิ้งเลย ครับเพราะว่าไม่ให้มันออกปลี เพราะฉะนั้นอันไหนจะออกปลีแล้วก็ตัดทิ้งซะ อย่าไปรอจนออกปลีนะครับรอจนเห็นใบธงมันที่มันตั้งขึ้นมาจะออกปลีเนี่ย ให้เราตัดตัดทิ้งไปเลยเพื่อว่ามันจะได้ไม่มี เมล็ดไปกวนกล้วยน้ำว้าท่านเองฮะหลักการปลูกกล้วยตานีปนกับกล้วยน้ำว้า ครับอย่าปล่อยให้ออกปลีเด็ดขาดต้องหมั่นเดินดูนะครับเพราะฉะนั้นผมนึกปลูกแค่สามสิบ สามสิบสี่สามสิบต้นพอละพอได้ขายใบไงขายรายย่อยทีละห้าโลห้าโลหกโลสิบโลเลยพอได้ ครับผมนี่คือกล้วยตานี ครับผมนึกบอกว่าในสวนเนี่ยปลูกอะไรก็ได้ขายได้หมดฮะบริหารจัดการ ครับใบใบใบมันก็โลห้าสิบบาทครับต้นหนึ่งก็ได้หลายหลายโลอยู่ <laughs> ทยอยตัดไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยฮะแต่บางทีมันก็อย่างว่านะไม่ทันก็ไม่ได้ตัดครับ วันนี้ก็เดี๋ยววิ่งเอาสักห้าโลก่อนเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวส่งของไม่ทัน ครับอันนี้กล้วยตานีนะครับจากสวนราชินีมีใบตองขายนะครับใบตองกล้วยตานี ครับใบสวยๆอยู่เพราะว่ามันไม่ของเราไม่ค่อยมีลมมันก็เลยอยู่ได้ครับโอเคครับเดี๋ยวผมตัดสักห้าโลก่อนวันนี้สวัสดีครับ